วันนี้ก็มารีวิวตัวละคร ออบซีเดีย กันนะ เพิ่มความเร็วใช่ไหม ลองดูแล้วกัน เพิ่มความเร็ว อ๋อ อ๋อ รวดเร็ว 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 ดังไฟฟ้า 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 โอเคครับ สวัสดีครับผม นี่ก็มาเจอกับผมไตเติ้ลอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ค่อยทำ YouTube เท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็ ถ่ายทำแต่ TikTok นะ แต่ก็ ไม่ค่อยอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะ เรื่องการทำคลิปลงไอ้นั่นนะ วันนี้ก็มารีวิวตัวละคร ออบซีเดีย กันนะ ถึงจะมีคนรีวิวแล้วก็เถอะนะ แต่ก็อยากจะลองรีวิวแบบเป็นของ สไตล์ตัวเองอะนะ โอเค ก็จะมาลองเล่น ออบซีเดีย กันนะ แม่สาว ตูดเน้นๆเลย เอ้ย ไม่ใช่ ตูดเน้น สวยเน้นๆเลย โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย เพิ่มความเร็วใช่ไหม ลองดูแล้วกัน เพิ่มความเร็ว อ๋อ แบบพุ่งด้วย พุ่งด้วย โอ้โห เออ ไปก่อน เหมือนว่าจะต้องเก็บสแต็กนะ ตัวแบบนี้ โอเค ค่อยๆ อ๋อ มันเป็นช่างสี่ โอเค อ่ะ ปาปุ๊บ ไปละ อึจึบ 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 อ๋อ มันจะเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage ระยะไกล แล้วก็มีตัวหลบด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เห็นทอมาแล้ว ยังไงทีนี้ ulti โอ้ ulti ระยะไกล คล้ายๆเหมือน skill หนึ่ง ใช่ป่าวะ ไหนดูสิ ยากๆแปลกๆ ตีแล้ว ซอยแล้ว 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 โอ้โอ้โอ้ แรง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 อะไรอะไร ยิงแล้ว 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 ยิงไล่แล้ว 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 ยังไง อึ๊บ โตโร่ ไม่ใช่โตโร่ ไมโนทอร์ ไมโนทอร์ โอเค อ๋อ เฮ้ย เจ๋ง โอ้ เจ๋งนี่ว่ะ ยิงกันตีกระจาย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ฟุบ เรียบร้อย นี่เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค โอเค จะไป something กลางแล้ว ปุ๊บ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 โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องดีกว่า โอ้ ไม่นะ เออไปทำอะไรทำอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไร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  โอ้ย แยกกระจายด้วย มีแยกกระจายเก็บ stack ตอนนี้มี18 stack แล้ว เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย แต่ถ้ารุนแรงนะ โอ้โห ไม่ใช่ดิ Emblade ถ้ามี Emblade เต็มนะโห โหด โหดเอาเรื่อง อันตีปุ๊บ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  มาสองเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง เป็นตัวที่ค่อนข้างที่ดีนะ มีทั้ง skill damage skill หนีได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขาตายเท่าไหร่นะ และเพื่อน นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งเลยน้อง ดันป้อมนี้เหรอ แตกไวมาก อะไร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 โอ้โอโอ้โอโอ้โอ อะไรอะไร มีเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย เออแบบนี้ก็ไม่ได้นะแบบนี้ อันตรีปิ๊บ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  เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมากตัวนี้ โอ้ย เกือบครึ่งหลอดเลย โอ้ยสตันแอะ นี่ครับลอยป้อมปิ๊บ ปิ๊บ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 อันนี้ไม่ไหวแล้วไปดีว่า เฮ้ยตรงนู้นกำลังตีมังกร อันตีครับอันตี โอ้โหแรงแรงเลือดแรงเลือดแรงอะไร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  ไหลน้ำไหลไปน้ำไหลไปน้ำโอ้โหดูดเลือดเด้งดูดเลือดเด้ง โอ้ยไอ้นี่ก็สตันจัง เออ เกือบแล้วเกือบแล้ว ดูดเลือดครับดูดเลือด รวดเร็ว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 ดังไฟฟ้าดังไฟฟ้าดังไฟฟ้า โอ้โหโอ้หมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยโอ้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 ยเก็บผ้า เอามาหินแล้วเอามาหิน กวาดเรียบโอ้ตัวที่โกงมาก ตัวบ้านได้เลยเนี่ย แค่ผักทิ้ง ปี ปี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  ไปละ ตีป้อมเลย เพื่อนมีปัญหาเพื่อนมีปัญหา เพื่อนมีปัญหาโอ้ยเพื่อนมีปัญหาเพื่อนมีปัญหา ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วป้อมแตกแล้ว เลือดยังเต็มอยู่เลย ยังไงยังไง เนี่ยเดินอยู่เดินอยู่ ตีป้อม ตีป้อมอยู่เคลียร์ creep อยู่ แรงแล้วของแรงของแรง โอ้ยเจาะไมโนทอร์ โอ้ยเจาะไมโนทอร์ครึ่งหลอด เจาะไมโนทอร์ครึ่งหลอด เออเออเออ โอ้ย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 หมดไหมเนี่ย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 โอ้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 ย เลือดแทบไม่ลด ปิดฉากเออตีป้อมเลยเพื่อน ตีป้อมเลย เรียบร้อย เป็นตัวที่ขี้หีมากเลยตัวนี้ ออบซิเดีย โอเคก็จะมารีวิวแรงแค่นี้แหละนะ ก็ แต่ละแรงก็มันก็จะมีแบบนี้แหละเรื่องปกตินั่นแหละนะ ใครๆอาจบางคนจะเข้าใจกันโอเคก็ขอขอบคุณที่มารับชมจนถึงตอนนี้นะก็ ก่อนที่จากไปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย